ย้อนคำนึงถึงวันเคยร่วมกันฟันฝ่าเมื่อถึงคราเซส่วนอย่าด่วนนี้ หากบางครั้งพลาดไปจงอภัยน้องพี่เหล่า เอฟ ซี อย่าถอยอย่าปล่อยมือ เรือที่ลาแรงลงอาจจะโคลงเคลงบางต้องปล่อยวางอภัยอย่าไปถือ มันคงไว้แน่นหนักอย่าไปผลักคนซื่อส่งคนชื่อลุงช่างถึงฝั่งไป วอน เอฟ ซี ที่น้อยจงย้อนรอยอดีตเหล่าคนมิตรดานดือตั้งชื่นชู วันที่มารมันพายคือวันย้ายองค์ปู่ลองนึกดูลุงสู้จนสุดใจ โดนร้องเรียนพระรานจากพวกมารนานเนินต้องเผชิญเดินคนจะทนไหว แต่ยังหานฟันฝ่ารอดแรงกามาได้จะมีใครทำได้สักกี่คน
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่อันตันใจพูดออกไปใครเชื่อเคยใครเชื่อเพื่อกลืนความชื่นคม
หน้าหนูใหญ่มาก กาแฟค่ะพี่พี่
ศึกข้างนอกรุกไล่แถมศึกในถล่มกะให้จมพระสุธาจะบ้าตาย แต่ลุงช่างยังอยู่จงคิดดูน้องพี่สิ่งดีๆที่ทำจำไม่ไหว
พอดีหนูรอรถเนี่ยหนูจะออกไปข้างนอกก็เลยมาไลฟ์แป๊บนึงค่ะ
อาจมีพลั้งไปบ้างจงปล่อยวางกลวนใจโดนกับใครไม่ว่านับว่าบุญ
ทานกาแฟ แต่งตัวยังไม่เสร็จเลย
ย้อนคำนึงถึงวันเคยร่วมกันฟันฝ่าเมื่อถึงคราเซส่วนอย่าด่วนนี้
แป๊บแป๊บแป๊บ
หากบางครั้งพลาดไป
วันนี้ออกไปทำงานข้างนอก
จงอภัยน้องพี่เหล่าเอฟซี
แต่งหน้านิดนิด
อย่าถอยอย่าปล่อยมือ เรือที่ลาแรงลงอาจจะโคลงเพลงบ้างต้องปล่อยวางอภัยอย่าไปถือ มั่นคงไว้แน่นหนักอย่าไปผลักคนซื่อส่งคนชื่อลุงช่างถึงฝั่งไป
เดี๋ยวหนูจะออกไปข้างนอกสายแล้ว ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
วอนเอฟ ซี ที่น้อยจงย้อนรอยอดีตเหล่ามวลมิตรด่านตื่นตั้งชื่นชู
มาแป๊บเดียวนะคะพี่พี่
วันที่มารมันพ่ายคือวันยายองค์ปู่ลองนึกดูลุงสู้จนสุดใจ
ไปข้างนอก จะพยายามไลฟ์แต่ก็ ช่วงนี้เวลาน้อย
โดนร้องเรียนระรานจากพวกมารนานเนินต้องเผชิญเกินคนจะทนไหว
พี่จารุจาจุรารัตน์สวัสดีค่ะ
แต่ยังผ่านฟันฝ่ารอดแรงกามาได้จะมีใครทำได้สักกี่คน
มาแป๊บหนึ่งค่ะพี่แป๊บเดียว ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามานะคะ
สิ่งที่อันตันใจพูดออกไปใครเชื่อเลยใช้เหงื่อเพื่อกลืนความคืนคม
ยังไม่เสร็จเลย
ศึกข้างนอกลุงไล่แถมศึกในถล่มกะให้จมพระสุธาจะบ้าตาย แต่ลุงช่างยังอยู่จงคิดดูน้องที่สิ่งดีๆที่ทำจำไม่ไหว
ทำอยู่แล้ว
อาจมีพลั้งไปบ้างจงปล่อยวางส่วนใครโดนกับใครไม่บ้านับว่าบุญ
โอ้ยเร็วขึ้น วันนี้หนูจะไปออกบูธ
พี่จ้องดูคลิปเหรอ
ที่นี่เน็ตดีมากไม่กระตุกเลย
ใช้ เอ ไอ เอ ส ห้าจี ใช่ไหม
ใช่เพราะเเราไปภาคเหนือจาก
ไม่ทำค่ะพี่มะลิ หนูก็สัพเพเหระไป พอดีวันนี้เดี๋ยวหนูจะออกไป ข้างนอกไปทำงานออกบูธ ก็เลย มาทักทายพี่ๆ ขอบคุณนะคะพี่มะลิสอน หนูมาดีค่ะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าวันนี้จะไม่ได้ออกไปไหนก็กะจะไลฟ์เยอะๆ แต่ว่าไม่ได้ ต้องออกไปข้างนอก ประเด็นหลักที่หนูเข้า เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ทำช่องอ่ะ หนูจะอยากไลฟ์สดขาย ขายของ ขายยำ ขายมีอะไรคะพี่ ไม่มีอะไร ขอบคุณค่ะ เนี่ยหนูยังแต่งตัวไม่เสร็จ แล้วเดี๋ยวมันจะต้องออกไปแล้วไง ก็เลยมาไลฟ์สักนิดสักหน่อย กาแฟก็จะกิน มาเร็วมาเร็วมาเร็วกดติดตามป้าน้อย ป้าน้อยสวัสดีค่ะ อ่ะ นี้ลุคแต่งตัวของหนูก็จะประมาณนี้ ฟ้าเฮ้ยเห็นไหมก็จะประมาณนี้ โอเค เกือบเสร็จแล้ว ได้ละ โอเค ขอบคุณพี่ๆนะคะ เช้าๆเลย ตื่นกันเช้าจังเลย ว่ะ เรียบร้อย อะไรลง นี้หนูจะไปออกบูธ วับ วับ มาแป๊บหนึ่งค่ะ จะไปแล้วค่ะ ลุงอิดขับรถ ขับรถ <laughs> จะบอกลุงอิดขับรถ ขับรถ ได้ไหม โอเค เรียบร้อย อ่ะ กินกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไป พี่มารีสอนรีบเบรกหนูเลยว่าอย่าทำเหมือนคนอื่นเขานะ <laughs> อ๋อ ก็จริง เราก็แต่งตอนเราอยู่คนเดียวไม่ให้ใครเห็นสิ ขี้เหร่ไว้ก่อน แดงไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนเดี๋ยวมันอ่อนเองค่ะ วันนี้ ออกบูธไม่ขายไข่ หนูรอรถมารับอยู่
กี่ปีผ่านไปคนเกลียดชังใจขึ้นไหลเหมือนไอฝุ่น บึกบั่นซะจนเอฟซีหลายรายหายไปและยายตัวโดนฝั่งตรงข้ามประณามใส่ร้ายจนกลายเป็นคนชั่วเอาเรื่องส่วนตัวมายั่วน้ำลายไหลไปวันวัน
เตรียมของ ดูกระเป๋าหนูนะ ยังเขียนเลย ยำโคตรไข่ ไม่ได้ขายค่ะ วันนี้ไปออกบูธแอร์ ไปที่คอนโดแถวเตาปูน ไข่หนูขายแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
คน เข้ามาหน้าตาซื่อๆแต่มือนั้นถือมีดไม่เคยจะคิดอดีตสหายจะย้ายไปไกล
วันนี้ไปขายแอร์จ้า
สู้ด้วยกันเนิ่นนานหลายปีดูเหมือนไม่มีค่า
สอนอเตาเอ้ยไม่ใช่สอนอ คอนโดนิพายเตาปูน
ก็หมดเวลาที่ช่วยคัดกรองจนเหลือแต่ของจริง
ต้องเตรียมยาไปด้วย รู้สึกปวดปวดหัว พร้อมหรือยัง
บางช่องมองไกลจะทำชะไหนจะไรถึงความเสี่ยงเลยแอบอัดเสียงเพื่อเอียงเมื่อใดจะได้เอามา
นิดนึง
กะว่ายังไงมีเสียงตามสายไว้ค้ำประกันอยู่หรือว่าตัวกูคงอยู่ป่าช้าใครล่ะจะกล้าคุย
เตรียมกุญแจบ้าน โอเค เดี๋ยวรอรถมารับ ยาดมกันเป็นลมแก่แล้ว
บางช่องหน้าอายรายได้ไม่พอเลยง้อมาขอ พอเริ่มเฟื่องฟูจู่ๆแหวกปากตะวัด
ลุงอิดขับรถหรือยัง
ป่าลุกลิกลานล้นพูดจาสับสนวกวนเหมือนคนบ้ายังอ้างมามาด่าพวกเดียวกันเพราะฉันมันคนตรง
อ๋อ โอเคค่ะ ขับอยู่ เฮงเฮงปังปังๆเด้อ
เอาเถอะนี่คงเป็นโค้งสุดท้ายจงไล่ให้หายบ้ามาเพื่อเงินตราไม่มาด้วยใจสุดท้ายก็ย้ายฝั่ง
สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามานะคะหนูมีเวลาหนูก็จะไลฟ์นะบางทีเวลาไม่ได้เลย
ทั้งที่บทเรียนวนเวียนไม่เว้นให้เห็นเป็นตัวอย่าง
พอตั้งใจจะไลฟ์จะไลฟ์จะทำก็มีนู่นมีนี่มีนั่น
ก็หมดหนทางไปไหนผิดหวังเลิกรากันไปเอง
ก็จะเก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆนะคะ ใครเข้ามาทีหลังก็ย้อนหลังให้หนูนะ หนูน่ารักเนาะ เนี่ยมีหนูมีหนู
เชิญเลยออกลายอดีตสหายออกลายให้เต็มที่ลูกช่างยังมีคนที่จริงใจขึ้นไลฟ์ตั้งหลายช่องใครปากเรียกยาวสั่งความแต่คราวพวกเขาจะคอยป้องจะถีบจะท้องพวกปากระยำให้ความด้วยความจริง
ไลฟ์ขายแอร์โห ไม่ไหว ขายแอร์หนูมันแพง หนูสู้พวกโฮมโปร ลาซาด้า ช้อปปี้ไม่ได้หรอก ส่วนมากจะไปจัดโปรโมชั่นล้างแอร์ ถ้าโปรโมชั่นล้างแอร์ได้อยู่ ราคาสู้ได้อยู่ แต่ถ้าแอร์นี่ ราคาสู้เขาไม่ได้ พวกเขาขายตัดราคาเยอะมาก ไม่รู้ขายเอาอะไรกัน ไม่เอากำไรกันเลย แล้วของเรามันสดด้วยไง เราไม่ได้มีผ่อนไง อืม เมื่อก่อนนะ ก่อนโควิดดิ ขายแพงแค่ไหนลูกค้าก็ซื้อนะ หลังโควิดนะ Shopee Lazada พวกออนไลน์อ่ะ กดราคากันเยอะมาก ก็เลยไม่ค่อยเน้น ถ้าเวลาหนูไปออกบูธหนูจะไปออกบูธแบบโปรโมชั่นล้างแอร์
ท่องเที่ยวไป
ถ้าโปรโมชั่นล้างแอร์อะ
สะพาย ท้อแท้
โอเคอยู่มีงานทุกวันเลย
ไปเรื่อย ย้ำไปเรื่อยเหนื่อยก็นอน
แต่ถ้าเป็นแบบขายแอร์ก็จะได้แค่เฉพาะลูกค้าที่เขาไว้ใจเราอะไรเงี้ยจ่ายแพงกว่าแต่ว่าสบายใจ
จะนอนทันใด ใหญ่ ผู้สันโดษโลดแล่นมันเรื่อยไป
ก็เลยปล่อยวาง
จะไกลไกลใช่ประเด็นมองเห็นเป็นรางวัล ออกจากกรุง
กี่โมงแล้วนี่
มุ่งพนาภูผาเป็นเพื่อนคลอ อยู่รายรอบเสียดเมฆาลิบตาสุดฟ้าไกล น้ำซอกแก่งสารลมพัดโชยแผ่วเห็นแล้วพาชื่นใจ สุขใดใด ไม่เปรียบปานสถานวิมานดง ชีวิตติดเป้สะพายคำในก็กางเต็นท์นอน
กี่โมงแล้ว แปดโมงครึ่ง
ไม่เดือดไม่ร้อนทุกยากเพียงใดไม่เคยบ่น
โอ้ย ขายแอร์คอนโดไม่ได้
บางครั้งที่เราท้อใจก็ยังมีแสงดาวเบื้องบน
ขายแอร์กี่แทน
ต่อแสงและ
แรงนะ แอร์กี่เนี่ย
นำทางให้เราก้าวเดิน คำเมื่อใด ไม่อาทรหนาวร้อนก็ทนได้
โอ้ยถ้าเป็นก่อนโควิดนะ บ้านหนูไม่มีที่เดินเลยอะ ข้างล่างอะเป็นสต็อกแอร์หมดเลยอะ
ก่อกองไฟ ต้มกาแฟ
เดี๋ยวนี้ดิกิ้งเลย
หาฟืนเบื่อไฟ
โล่งเลย ไม่มีแอร์สักตัว <laughs> ไม่สต็อกแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนสต็อกเป็นล็อตเลยอะ เพราะว่าถ้าซื้อเก็บไว้เยอะใช่ป่ะมันจะถูก
จนกว่าเวลาจะเคลื่อน
เดี๋ยวนี้เหรอ ลูกค้าติดค่อยไปหิ้วมา
จะกลับมารอนั้นพนาไพร
มันก็ตามกาลเวลาพี่เราก็ปรับสภาพไป กินบุญเก่าเอา แล้วก็อาศัยว่ามีลูกค้าเก่า
ชีวิตติดเป้สะพาย่
ใช
คำไหนก็กางเต็นท์นอน
แต่ก่อนงานคอนโดงานอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันบูม
เดือดไม่ร้อน ยากเพียงใดไม่เคยบ่น
แต่เดี๋ยวนี้ พอมันกดราคากันหนูก็ปล่อยก็ไม่เอา
บางครั้งที่เราท้อใจก็ยังมีแสงดาวเบื้องบน
เอาเท่าที่เราไหวทำแล้วไม่ได้กำไรทำทำไม อย่างอื่นมีให้ทำเยอะแยะ
ต่อแสงและยิ้มน ทางให้เราก้าวเดิน
โอเค เดี๋ยวหนูไปก่อนนะพี่ๆอาจจะมาได้แค่แป๊บเดียว
คำใด
รถมาแล้ว
ไม่อาทรหนาวร้อนด้วยของ
ไว้ถ้าว่างๆ เดี๋ยวหนูจะไลฟ์
ใจ
ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ก่อกองไฟ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ต้มกาแฟหาฟืนเพื่อไว้ตุน จึงคิด